สวัสดีวันนี้ก็มาอยู่กับผม TLE รีวิว เกม แล้ววันนี้ก็เรา <laughs> ลิ้นพัน
ตัดคลิปจบแป๊บนึงตัดคลิปจบแป๊บ
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile ซึ่งเราก็อยู่กับพี่ฮอน
เดี๋ยวจะขำทำไมอ่ะพี่ขำไปด้วยเลย
เราก็อยู่กับพี่ฮอน เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวตัดคลิปจบก่อนตัดคลิปจบก่อน
<laughs> ไม่ต้อง โอ้ย อะไรจะลำบากลำบนกันขนาดนั้น
เอา
ไม่เป็นไรหรอก
เริ่มใหม่ได้ไหม
ไม่เป็นไร
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่เป็นไรยิ่งขำยิ่งดี
ขอเริ่มใหม่ขอเริ่ม
<laughs> ยิ่งขำยิ่งดี
ขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่
เอ้าทำไมอ่ะ
เออเริ่มใหม่เริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก เอาไปอย่างนี้นั่นแหละดีแล้ว
โอ้ยเหี้ยช่องกูไปแน่นอนช่องกูวินแน่นอน
<laughs> ไม่มันไม่ได้บินอะไรขนาดนั้นนะ เอาล่ะ วันนี้เราก็จะมา ให้ดูของแต่งเล็งเร็วของโลคัส ซึ่งก็จะประมาณนี้ให้ทุกคนแคปภาพไปแล้วก็เอาไปแต่งกันเอง เพราะขี้เกียจ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจบอกแต่ละอย่าง
เอา
มัน มัน
ก็ให้ท่านผู้ชมดูไปเลย
<laughs> แต่คำเตือนคือ ห้ามใส่ magazine เพิ่ม damage เพราะ
มันจะลดเร่งไว
ใช่ เหมือนอาร์กติกที่แต่ก่อนเล็งโคตรเร็ว
เฮ้ย มันชื่อบาเลตเว้ย
นั่นแหละ
เขาเปลี่ยนเป็นบาเลตแล้ว
เอ้าตรงไหนวะ น่ะมันก็ยังอาร์กติกอยู่
ดูดีๆไม่เขาจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
อันนี้ซึ่งก็ <coughs> เป็นของแต่งเล็งเร็ว แต่ผมแนะนำว่าอย่าใส่ magazine เพิ่มเลย เพราะมัน จะลดเวลาเล็งเร็วทำให้เราเล็งช้าขึ้น ส่วน scope ตามใจท่านเลย ชอบอันไหนใส่อันนั้น เพราะมันไม่ได้มีผลเหมือน Warzone
มีไม่เหรอมีผลมีผล
ไม่มีผลดูดิมัน
อ่ะ
ไม่บวกลบ
เนาะ
ไอ
อ่ะ
อัตราเล็งเร็วฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโลคัสเหรอ โลคัสมันมีบอกไว้ใช่เหรอว่าระยะเวลาเล็งยิ่งใส่ scope ไหน scope คูณไกลก็จะ 2% ถ้า scope เล็กก็จะ 5%
เออช่างมันเถอะ
ดูดีๆดูดีๆครับผมก่อนที่จะพูด ก็ตอนนี้ผมว่าเป็นหนูทดลองให้ แมวเลยกูแมวเลยกู
<laughs> ก็ฝากช่องพี่เขาด้วย ช่องพี่เขาดีกว่าผมอะ ใช่ มีคนติดตามเยอะกว่า
ทิ้งลิงก์ไว้ด้วยครับ
<laughs>
ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ชั้น
เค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 
หรือคำอธิบาย
เคเดี๋ยวเวลาลงเดี๋ยวอันนี้ให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ หลายวันที่ผ่านมาผมก็ไปปั่นจนได้ Desert คู่ ไปเล่นใน Free for All แล้วก็ให้หนูทดลองพี่วินและพี่ฮอน
แป๊บนึงนะ
ให้ผมยิงหัว
ผมช่วยนะเนี่ย ผมช่วยตรงนั้นเลยเนี่ยพี่บินไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เฮ้ยพี่วินก็ขึ้นไปให้ยิงบ่อยด้วย
โอ้หลายหน่อยเดียวเอง
<laughs> สองตัว
ส่วนมากพี่กับพี่คนเขาจะช่วยกัน
เออส่วนไอ้ perk ไอ้ akimbo ก็แน่นอนฮะว่า โอ้ลากเลือดบอกเลย
พี่ฮอนคนเดียวครับผมพี่ฮอนคนเดียวครับ
<laughs> บอกเลยว่าลากเลือดมาก ต้องแบบต้องไปด่านที่มันสั้นๆ คนชุมๆอ่ะ ไม่งั้นแบบ มันฆ่าไม่ได้ต่อเนื่อง
อ่ะน้องแต่อธิบายเสร็จยังครับเนี่ยผมนั่งรอตั้งนาน
ใช่ <laughs> โอเค โอเค พี่คนนี้เขาเกมไว้ครับทุกคน ไป กูกดอัดไว้แล้วใช่ไหมโอเค กูกดอัดไว้แล้ว ถ้าเกิดยังไม่ได้กดอัดนี่ซวยเลยนะ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะกดมาไอ้นี่เลยเหรอทักไปอะไรวะยึดฐานเลยเหรอ
hardpoint ก็
เออฮักไว้
ฆ่ากันไม่กัด
กล้าถูกเลยว่ะ
ก็มันฆ่ากันไม่จำกัดไง
ค่ายกี่คนก็ได้ยกเว้นใครจะมายิงยึดจุดหนึ่งคน
<laughs> โอ้ Barrett เอาพี่เอาปืนอะไรมา
ผมเนี่ย ก็ปืนทองคู่ไง
ปืนทองคู่ เป็นไรวะ อ๋อ Desert คู่อะเหรอ พี่เดี๋ยว ผมจะให้ดูเวลามันเล็งเร็วนะ มันเล็งเร็วมาก แต่มันก็คงจะแบบไม่ได้เร็วเท่าปืนกลนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาขวานอะไรเนี่ย อย่านะ
ครับ
อย่านะ
ครับเล่นครับ เดี๋ยวผมมาทดลองให้
<laughs> เอาหนึ่งหนึ่งสไนกันมาละสไนเล็งเร็วสไนบุกสไนบุก
อาจจะหนึ่งหนึ่งอ่ะระวังขายหน้ากันหนึ่งนะเห็นเลยแล้ว
สไนบุก เออขายหน้ากับพี่วินมาตั้งเยอะแล้ว
เอ้ยฆ่าผมทีฆ่าผมที
สไนน่ะสไนบุกน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงดีๆ เอ้ยอย่า เออ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ
มาฆ่าทีฆ่าผมที อยู่ไหนอะอ่ะฆ่าเร็ว
เฮ้ย <laughs> บังอาจ
จะไหนบุกใช่ไหม
เออสไนคู่บุก <laughs> เดี๋ยวสไนคู่
โอ้
<laughs> อะไรพี่เนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยตั้งใจเล่นอะไรฮอนจุ้ย
อันแน่ปุ๊บ ไม่จบไม่จบไม่
เฮ้ยเกือบพูดเลยวะ
ไม่น่าใส่สโคปนี้มาเลย โอ้
แตก
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องตรงไหนเนี่ยผมไม่ได้เล็งเลยเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย เจ๊
เอาไว้ก็ต้องยึดจุดดี
เอ้ย เฮ้ยเป็นไปได้จังใสพี่
ขายหน้าต่อช่องเลยเนี่ย
เออคนกำลังทำคลิปอยู่อ่อนๆให้มันก็ได้
เอา โอ้โหพูดซะขนาดนี้ คนดูคงแบบ
หมดศรัทธา เอ้ยกดผิด เออ พอ
ไหนสไนเล็งเร็วบอกว่าลองใช้หน่อย
โอ้ยอย่า มันเป็นสไนที่โกงจัด แพ้ชัวร์
แต่กดไปอย่างวะ
ไม่ได้ใส่ magazine มา magazine เก่าดิบๆเลย โอ้ยติดโอ้โห
มันไส้ มันไส้
มันจะเกินไปแล้วนะพี่
ใครบอกให้ใส่กล้องนี้มาสไนอะไรใส่กล้องแบบ
กล้องคูณ3ไง
ไม่สไนซีซั่นหน้า ไม่รีวิวปืนแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่รีวิวปืนแล้วเหรอ
ขี้เกียจแล้ว น้อย
เดี๋ยวเด็กร้องไห้ เด็กร้องไห้
<laughs> ผมไม่ร้องเลย ผมไม่
เด็กร้องไห้
โอ้โอ้ย อะไรของพี่วะเนี่ย
น่าอายจริงๆ
<laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนพกเหรอ
นั่งอยู่ตั้งนานแล้วนั่งอยู่ตั้งนานแล้วน้องยังไม่เห็นพี่เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวแพ้
เอาจากเกมเอาจากเกมเหรอ
อ้าวแพ้ <laughs> 50 วิเหรอ เดี๋ยว ใครตั้งมาอย่างนี้วะเนี่ย อ้าว โอ้ย เวรกรรม เวรกรรมขำไม่ออกไข่หน้า
มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> เวรกรรม
ขายหน้าต่อช่องเลยครับผม
คลิปนี้กูจะไม่ลง
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
<laughs>
คลิปนี้ยังไม่ต้องลงคลิปนี้เล่นๆเฉย
โอ้ย ดูพี่แกทำ
เป็นไงเมื่อวานคลิปเจ็บไม่เห็นเลย
โอ้กูว่า แบนช่องตัวเองดีกว่า <laughs> ทิ้งช่องแม่งไงอับอายขายหน้า
เอามา เลย เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
เล็งไวมันก็โอ้โห ขอเปลี่ยนสโคปแป๊บ
เอาไงจะให้อ่อนให้เลยว่าไง
ไม่ต้องออน
เอาจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวซีแม่บอกว่าอะไรไอ้เยลีบอกว่าอะไร
เฮ้ย
แม่ เยลีเรียกไปแล้วค่ะ
อืม ติดงานเฉย
ฮะ โอเคเดี๋ยวแม่ไปแม่ล้างจานอยู่ แม่รู้มาเขาว่าไง โอ๊ยหนาวเบาแอร์ครับ น้องเป็นไงมั่งครับขายหน้าไป ขายนะอุ้ยได้ของปลดล็อกของแต่งเฉยเลย อุ้ยขอบใจน้องเนี่ยปลดล็อก
โอ้
ของแต่งปืน LNG
เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยว
<laughs> โอ้ย
แรงดีดแป๊บนึงนะ แรงดีดแนวนอนแรงดีดแรงตั้งโอเคอันนี้ดีกว่า ชี้ไว้หนึ่งเดี๋ยวเพื่อนช่วยเพื่อนคนนี้ทำเอ้พี่น้องคนนี้ทำคลิป อันนี้ใครอะ
ใครไม่รู้แต่เอาไปเถอะ
ชี้เข้าเกมชี้ออกเกมว่าออก
ทำไม
หน้านั้นออกจากหน้านั้น
<laughs> ไม่ได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแล้วเชิญใครมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลเวล19
อ่อนต้องอ่อนให้ไหมเนี่ยถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเลเวล19ลุมหมดเลยเดี๋ยวบอกตำแหน่ง
ถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย เอาเลิกถ่ายแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
โอ้โหเยลปืนกล ปืนกล
เอาเลือกปืนกลมาเล่นก็ได้ ครั้งเนี้ย เดี๋ยวผมบอกตำแหน่งให้ ปืนทองโคตรสวยทุกคน บอกเลยฮะปืนทองเดี๋ยวอันนี้ผมอันนี้ผม <laughs> อันนี้ผมอย่า
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้ย <laughs> ลุงหัวแกล้งคนเข้ามา
โอ้ทำไมไม่ทำคลิปแกล้งคนเลยวะ
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโคตรโหดไหนปืนแต่งไงวะ ปืนมันแต่งไงวะไปลองใช้โอ้โหปืน รันทด
ขโมย Desert พี่มาเล่นนะ โอ้ยอย่าโดนผม ยิงผมทำไม
โอ้โห
พี่อันนี้ผมนะ
ปืน เดี๋ยวพี่ปรับแต่งปืนเป็นไหมเนี่ยเปิดไมค์บอกเลย
เฮ้ยเปิดไมค์ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่ อย่าลืม
ถ่ายคลิปเลย อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
จริงอะ
ใช่
<laughs> ขอโทษ อย่ายิงผมนะ
ไม่ได้ยิงแค่ยิงสกิปไปเฉย
โอ้ยปืนดีด
ไอ้ปืนอะไรวะน่ะ
ปืนทอง QQ9 ค่ะ ครับ
เฮ้ยมีคนมา อุ้ยใครเสือกวะเนี่ยอ๋อ
ครับ
ไอ้นี่ยิงไม่เล็งเลย
ยิงแบบไม่เล็งมันก็เก่งจริงๆ
ว้าว
ไอ้นอตัวเมีย
อย่าโผล่วันนี้ตกใจชักปืนไม่ทัน
โอ้ยอย่าบุกบ้านผมก็แล้วกัน ยิ่งกลัวคนบุกอยู่ แม่งอันนี้โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โดนด้วยเหรอ
เออ
เอาหรือว่าไม่โดน
ไอ้ตุ่นหมึกเอ้ย
อุ้ยสไนดีกว่าสไนดีกว่า
สไนอะไร
เอา เฮ้ยเรียกอะไรด้วยเนี่ย
สไนอะไรถามเนี่ย
Enemy UAV spotted.
สไนเหรอเออ
ว้าวเก็บสองเลย ไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยโอ้โหสองคนเลยคนตรงนู้น
เฮ้ยยิงผมได้ไงวะ
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
ไม่เอาแล้วอยู่ไม่ได้
แม่งแอบซะอย่างนั้นเลย
กาบูเรตากิมิโนตากิเรตา
Heads up. Enemy UAV spotted.
เปิด UAV ทำไม
ทำไม
มันจะส่องเห็นผมดิ โอ้ยกูบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะส่องเห็นกู
ไอ้เดียวเรื่อง
UAV อยู่ไหน
โอ้โหแตกกู
โอเค UAV ตะ ไปละ ตาบูเรตากิมิโนตากิเรตา โอ้ยเต้า
โอ้ย โอ้โหแตกหัวแตก
ระวังเพื่อนผมมันโหด
แหมโหด
จะสวนมากันแล้วกัน
ไปจากไหนวะ
ฮะ ยิงแล้วน่ะ
ครับ นะตามนกพิราบอะไร แป๊บหนึ่งนะรังนกพิราบอะไร รังนกพิราบอะไร ไหนอะ ไหน
ตาบูเรตาคิมิโนตาคิมิเดตา
ไหนอะ
โอ้โห
ไปบอกเพื่อนบอกเพื่อนทีว่าแป๊บหนึ่ง
Losing this fight.
นะพูดไม่ทันขาดคำต้องโดนใส่
แม่งก็นึกว่า FKU โอ้โห
AFK ที่ไหนล่ะพ่อรังนกอะไรอ่ะ ไหน มาอีกแล้วมาบุกดิแน่จริงอะมาบุกดิ ขนาดนี้สองรุมมะเนี่ย
ก็อีกคนหนึ่งมันเลยว่า19มันเล่นไม่เป็น
อือหือไม่เป็นซอยหัวแตกไปสามคิวได้มั้งไอ้8 คิวอะ
พี่ใส่ perk อะไร พี่ใส่ perk อะไรสีฟ้า
ไม่ได้ใส่เลย
สีฟ้า
อะไรอะ
perk สีฟ้าพี่ใส่อะไร
ใส่เบอร์
perk สีฟ้าพี่ใส่อะไร
เออใส่ มองเห็นศัตรู
มองเห็นศัตรูยังไง
มองเห็นศัตรูทะลุกำแพง
เฮ้ย โปรแล้วอย่างนั้นอ่ะ กดเปียงหัวโขก
โอ้โห
ตาบูเรตาคิมิโนตาคิมิเนตา
ออกไปไม่ได้
เฮ้ย เอ๊ะ กำลังจะหมอบเลย
หัวแตก
กำลังจะหมอบเลยเฮ้ย หัวแตกเลยเหรอ ตาบูเรตาคิมิโนตาคิมิเนตา
หืม ไม่ใครโอ้
เอ้ยพี่ยิงเพื่อนผมทำไมวะ
เหมือนรู้สึกว่าใคร
พี่นิสัยไม่ดี
รู้สึกว่าเหมือนใครมาข้างๆรู้สึกว่าเหมือนใครมาข้างๆ
ผมไง
ไงลางสังหรณ์ก็ถูกด้วย อืม
และพี่ว่าข้างๆไหนทางไหน
เออทางบ้านเดิมบ้านล้าง
บาดล้างตรงไหนทางซ้ายหรือขวา
ทางซ้ายไอ้ทางขวา
เออใช่แม่งพี่เดาถูกด้วยโอ้
เปล่าบอกว่ามองทะลุกำแพงไงเมื่อเล็ง
โกงว่ะ
แต่ยิงไม่ได้แค่นั้นยิงไม่ทะลุ
เฮ้ยพี่เห็นผมแล้วเหรอ
เห็นแล้วแต่ยิงไม่ได้
ค่อยๆคานไป
เฮ้ย AFK แบบ
ค่อยๆคาน
AFK แบบ
ค่อยๆคานเนาะ
เฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนใครบ้าน
<laughs>
ฮะ
ผมซุ่มอยู่ที่
เปล่าเห็นใครไม่รู้เลยบ้าน
ผมซุ่มอยู่
เออบ้านใคร
ฝั่งตรงข้าม
ใครลิง ฮะ
เพื่อนเพื่อนมันมาทางซ้าย
ครับหนึ่ง
เพื่อนมันมา
AFK ป่ะ
เอ๊ะพี่จะล่อผมมาดิ
ฮะ
ไม่เชื่อหรอก
โอ้ยเหี้ย skin ถ้ามี skin ก็ดีเฮ้ยนั่นใคร
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวแตก อุ้ย
พี่ยิงทะลุได้นี่หว่า ฝีเอ้ยเต้า
ก็มันบังนี่อะไร ไม่รู้โอเคไปแล้ว กดแล้วก็ เอ้ยน้องถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ฮะไม่ได้ถ่ายแล้ว
ถ้าถ่ายนี่เมื่อกี้มีอับอายอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว รู้สึกว่าใครปาระเบิด เนี่ยกูกล่าวไว้แล้ว
ไม่มี perk ทะลุแล้ว ถอดออก ใส่ scope มา
โอ้ย โอ้อยู่โน่นสาธิ ไปไหนวะเฮ้ย อย่าเพิ่งเสือกนะน้อง เยอะจะมา เฮ้ยอะไรอะกูอะ
วิธีการเล่น
โกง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 พอออกแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งออก <laughs> อย่า
จบพอดีไปเจ๊เข้าห้อง เจ๊มาเข้าห้องเลย
พี่เรียกน้องเหรอ
ไป
โอ้เกือบโดนผมอะ
ยิงไม่ไป
<laughs> เกือบ
นู่นมันอยู่นู่นตัวหนึ่ง
ไอ้นั่นก็ไปเล็งอยู่ได้
เมื่อกี้ไม่โด สไนทองไป
ผมก็วิ่งเข้าไปซัดอย่างเดียวเลย
เฮ้ยน้องเล่นด้วย
ฮะ
ให้น้องอยู่ฝั่งกูแล้วกันนะน้องฝั่งกู
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไล่ไอ้คนนี้ออก ขอน้องพี่อยู่ฝั่งผม
อ่ะ นี่ไอ้ออกจากหน้านี่แหละ
ไม่งั้นพี่ก็ลุมน้องพี่จบเลย เออมันออกจากห้องไปละ เยี่ยมไปเลย
ไอ้เชี่ยใช้ชื่อนี่นะเอาเมื่อกี้เพื่อนผมนี่หว่า
เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเลเวล5เลยเหรอ
ก็น้องพี่ก็น้องพี่
โอ้ยเวรกรรม จะรอดไหมเนี่ย
เออไม่รอดกันเลยน้องเดี๋ยวให้กินด้วย
กินอะไรกินขี้เหรอ โอ้ถ่าย
พิซซ่า
เออถ่ายคลิปมา22 นาทีละ พี่
ฮะ
ไอช็อตที่พี่บอกว่าอับอายอ่ะผมถ่ายไว้แล้วนะ
ทำไม
ผมถ่ายไว้แล้วนะ snipe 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 เอออ่อนให้น้องพี่หน่อยน้องพี่ใช้ปืนกลไป
น้องพี่เพิ่งอายุ5 ขวบเอง
เออเดี๋ยวพวกเรา snipe บุกกัน โอเคป่ะ
อะไรบุกอะ
เออ snipe คล่องตัว อุตส่าห์ถ่ายคลิปทำอย่างนี้มา กูบอก snipe บุกเอาบาเลต้า P220 เอ้ยไม่ใช่คนละปืน
มาสองคน
ฉากเมื่อกี้แม่นเลย รอ
ใครบนบ้านวะเนี่ย
อ๋ออันนั้นน้องพี่
Lost the lead.
ผมแอบแซบอยู่
เฮ้ยเวลา
ผมพี่ได้ใส่หูฟังไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่เอ้ยใส่ ติดกับลำโพงเลยใส่กับลำโพงเลย
เบ้ย พี่ก็ได้ยิง
แป๊บนึงนี่แป๊บนึงโอ้โหไม่ไหวแล้วอย่างนี้
น้องพี่มาช่วยแล้วอ้าว
มาสองคนอย่างนี้ มาสองคนอย่างนี้ไม่ไหว
Lost the lead.
เอ้าพี่ใช้ปืนกลน่ะพี่โกงอ่ะ
คนอย่างนี้ไม่ ต้องปืนกลกัน เปลี่ยนเป็น sniper อ่ะถ้ายิงบอสตายถ้ายิงบอสตายก็เปลี่ยน sniper ได้ โดยเด็กยิ้ม
โอเคเอา snipe มาละ ผมเอา snipe มาละ ขาเก้าปูด มันจะปูดไปไหน ตาบูเรตากิมิโนตากิมิเรตาร้องมั่วแล้วโอ้ย พี่ยิงใครอะ
ยิงน้อง
ไอ้พี่ยิงผม
เฮ้ยเจอ
<laughs> อย่ามายุ่ง โอ้ยแล้วเองจะเดินเข้าไปทำไมเนี่ย
เฮ้ย
คิวิโตเตอร์คิวิโตเตอร์คิวิโตเตอร์
หมด
ผมลิงให้โดนแล้วก็ค่อยกดอะ มันก็เลยจะแม่นกว่าอุ๊ย
สองเลย สองเลย
เดคิวิโตคิวิโตคิ วิโต
Enemy shield turret deployed.
พี่จะตั้งชิวอย่างนั้นไม่ได้เนี่ย พี่ชิวมันไม่ดี หยุดซะ
ทำไม
กูบอกให้หยุด
ไม่รู้ ผมรู้ก็ยิงยังไง
อ้าว เฮ้ยมันไม่กันเหรอ ชิวหมดหรือยังอะ
ยัง
<laughs> กลัวกลัว <laughs> เฮ้ยพี่ยิงผมทำไมอ้าวชิวหมดแล้ว
โดนน้องใส่ โดนน้องใส่ร่วงเลย เอ้ากดผิดปืนอีก
คราวนี้เอาปืนอะไรมา
ไปกดเอาปืนคนมา
อ้าวไม่ผม
ไปกดเอาปืน อ้าวมี sniper ข้างบนนี่หว่า
เออ เออดีเลย เดี๋ยว <laughs> โอ้ย พี่ว่า เปิดเอ้ยพี่ใช้ปืนกลไม่ได้นะ น่า
ใช้ปืนกลและ snipe ได้
ไอ้ขี้โกง
มีอยู่สองปืนเนี่ยที่มีอยู่สองปืน
ไอ้ขี้โกง
รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่าง
เฮ้ยปืนกลใช่ไหม
พูดไม่ได้ขาดคำ
โดปืนพี่มาละ ผมโดปืนพี่มาละ ไว้เจอกันชาติหน้านะจอนนี่ แล้วพี่ใช้ปืนกลอ่ะ
ทำไม โอ้โห แม็กฟ้าติดตัวกูเลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ